ทุกช็อตเนี่ยนะครับ เดี๋ยวจะมีการเปิดโปงออกมาให้เห็นเลยว่า การสร้างพยานหลักฐานอันเป็นเท็จ ของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ โดยเฉพาะ ผมบอกให้เลยว่าตอนนี้ นะครับสภ.เมืองนนท์นะครับ คนที่มาฟ้องผมนะ ไปเตรียมจองสารวัตรได้เลยนะครับ ตอนนี้ผมมั่นใจว่า นะครับคนที่มาฟ้องผมที่สภ.เมืองนนทบุรีเนี่ย ผมบอกให้เลยว่าไปจองสารวัตรได้เลย นะครับคุณยังไงก็ไม่รอดแน่นอนนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการสร้างพยานหลักฐานอันเป็นเท็จ นะ สิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้เนี่ยนะครับ เราได้มีการเห็นหลักฐาน ทุกชิ้นแล้วนะครับว่า ใครเป็นคนตัดต่อนะครับใครเป็นคนตัดต่อ คลิปวิดีโอที่มาแถลงข่าววันที่ 26 เมษายน 2565 นะครับโดยใช้ Google Map อย่างไร ในการที่มาหลอกแหกตาพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศนะครับ ซึ่งในวันดังกล่าวเนี่ย ส่วนมากนะครับจะเป็นของเก๊ที่มีการใช้ Photoshop มีการใช้ Google Map นะครับที่แหกตาคนทั้งโลก แล้วก็พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ ว่ามีการใช้ นะครับ ภาพกราฟิกต่างๆที่บอกบาดแผลเขาได้กับใบพัดเรือ แล้วก็เชื่อว่าสิ่งที่แซนพูดคือความจริง ในการสร้างหลักฐานอันเป็นเท็จในการปัสสาวะท้ายเรือของน้องแตงโมซึ่งเป็นตาบาปให้กับน้องแตงโมมาจนถึงวันนี้นะครับว่าดาราสาวชื่อดังนะครับไปจับไปปัสสาวะท้ายเรือและจับขาแซนพัดตก เรือตายเอง สิ่งต่างๆเหล่านี้ มันคือการสร้างพยานหลักฐานอันเป็นเท็จเดี๋ยวเราจะพิสูจน์ให้พี่น้องประชาชนคนในประเทศเห็นเลยว่า จริงๆแล้วเนี่ยนะครับน้องแตงโมเนี่ย ไม่ได้ตกที่เวลา 22:34.10 อย่างแน่นอน 1,000,000% ตามที่ตำรวจได้มีการกล่าวอ้างนะครับมีการเปิดคลิปวิดีโอว่ามีการพบจุดตกของน้องแตงโมเนี่ยนะครับตามคำให้การของแซน ในเวลา 22:34.10 ซึ่ง เป็นไปไม่ได้เลยนะครับเรามีพยานหลักฐานสำคัญที่บ่งชี้ได้ว่าน้องแตงโมเนี่ยนะครับ ตกเรือโดยทางหัวเรือ ไม่ได้ตกท้ายเรือในเวลาช่วงประมาณ 22 นาฬิกาไม่เกิน นะครับไม่เกิน 10 นะครับ 22 นาฬิกา.10 เอาง่ายไม่เกินเนี่ยนะครับ นะแล้วเราเดี๋ยวเราจะมีภาพไปดูนะครับมีหลักฐานให้ดูว่าไม่ได้ตกตามที่ตำรวจภาคหนึ่งนะระบุว่าตกที่เวลา 23 นาฬิกา นะครับ แล้วก็ผลการตรวจร่างกายของคนบนเรือทั้ง 5 คน นะครับโดยเฉพาะในแซนเนี่ยมีบาดแผลที่ข้อมือขวา นะครับแต่ละคนก็มีบาดแผลหมดและบาดแผลนั้นเกิดจากอะไรจริงๆแล้วเราทราบหมดแล้วนะครับว่า คนที่มาเล่าเราฟังนะครับแล้วก็เอาหลักฐานมามอบให้เราเนี่ยนะครับในวันนี้เนี่ย นะได้ ยืนยันชัดเจนว่า ใครทำอะไรใครทำแบบไหนอย่างไรนะครับประกอบด้วยคลิปวิดีโอต่างๆประกอบด้วยภาพนิ่งต่างๆแล้วก็บอกด้วยว่าตำรวจนะครับทำอะไรบ้าง กับสิ่งที่มีการรับออเดอร์นะครับรับออเดอร์รับจ็อบกันขึ้นไป นะครับโดยสร้างกันเป็นกระบวนการใหญ่โตมโหฬาร ผมเรียนพี่น้องประชาชนคนในประเทศนะครับว่า ผมยังยืนยันนะครับว่า สิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่เป็นคดีประมาท เป็นคดีฆาตกรรมอำพราง นะ ผมเรียนอย่างนี้เลยว่าทุกอย่างเนี่ย พี่น้องประชาชนก็คอยดูไปเรื่อยๆขณะนี้เนี่ยก็มีสิ่งปรากฏอันยืนยันได้แล้วว่าการที่น้องแตงโมมาปัสสาวะท้ายเรือเนี่ย นะครับตามคลิปวิดีโอที่กำลังเปิดเผยแพร่มาเนี่ยนะครับโดยใช้ Facebook ของน้องแตงโมนะครับเป็นตัวเผยแพร่นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นเพราะน้องแตงโมเนี่ยนะครับลงจากสวงสวรรค์กำลังมาเปิดโปงความจริงสำหรับคนที่ฆาตกรรมอำพรางน้องแตงโมและนั่นเป็นการทรมานน้องแตงโมอย่างโหดเหี้ยมอำมหิตผิดมนุษย์แล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับมันเป็นการเขาเรียกว่าบันดาลโทสะนะครับแล้วก็ ทำลายน้องแตงโมเนี่ยนะครับอย่างโหดเหี้ยมนะ